ชมนี่เป็นจริงได้ไปเที่ยวยังบ่แต่ในมือนะทังเชือะแบบอยากให้ออกแล้วเออคือว่าให้ออกบ่มีเงินส่งเอ้าเป็นจังไดคือว่าบ่มีเงินส่งแบบคือคือทั้งน้องเองนี่ทอดใส่แล้วเฮียนนะเฮียนมาสองปีนี้มาสองปีนี้บ่ปีนี้ปีนี้ได้สระเิ่นบอกว่าอยากให้ออกแต่ว่าน้องอยากออกอยู่บ่อยากไปเฮียนอยู่แต่สุดเก่าปีกายนี่ได้สระเป็นจังได้ มันเปื่อนมั้งแล้วเปลือกปะอือแต่ปุ้มเขานี่ต้องได้ชื่อใหม่ได้น่นอน้องแม่โอ้เป็นประเภทพวกทงพวกภาษาอังกฤษคือมันใกล้ได้แน่นอนอนณาสมเดือนมื่อนี้กับวันที่อย่างก็มื่อนี้เมื่อวันที่เสาหกบ่สเมนบ่สเสาร์หกเมนเมนเนาะเสาหกเนาะมื่อนี้กับวันที่อนาเสาหกก็ได้พี่น้องมันก็หางยังไม่ทันได้อีกอย่างเลยเม่นบ่นี้ ยังบ่ทันได้น้องพอพีดองโดยพ่อแม,ม่พี่น้องกรับสบายดีและสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้อง FC บัสคุสุขสุขเดอ้อน้องพอพี้องเลยบอว,ว่าชีิอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะมาพบมาพ่อก,กับบัจจิตอุทุมพรคือเก่า ตอนนี้คือทางบูจิตอิกนะมาไว้ในพี่รองไอ้เมอรอนีกก็ได้มาแต่เบียกกะมาหอนเทือนนี่กะเป็ดไก่นะพอพี่รองคือทางบุจิตอิกนะปลาว้เฮือนเนาะอะอไรก็ได้แต่ม่แต้น้องเนาะน้องสาวพี่รองไอ้น่องสาว,ว,สาวแต่นเมือนะตอนเศร้ามาตอนเล่งมาน่องคนเป็นคนนา่าเกลือพี่รองไอ้เมอรอนี้ก็เลยอ๋จิถือโอากาส พาเพิ่นมาทักทายสบายดีกับอนาพ่อแม่พี่น้องเนาะน้องสาวลานาะพ่อพี่น้องเกยสิเป็นจังใดก็ได้เนาะพุ่นเนาะเกือบเป็ดเกือบไก่พี่น้องเอ้ยแต่ละเมือแต่ละวันเพิ่นก็ได้เนาะมาแต่ละมือเบิ่งเบิ้งเบิ้ง่าบริสุทธิ์เนี่ยมาต้อนเพิ่นเนาะข่าเพิ่นเกือบเป็ดเกือบไก่ให้แต่ละมือเฮ้อเอ้าน้องเสาวสบายดียังหน่อยได้พี่น้องเอ้ยเห็นบ่เนาะน้องสาวดลาเนาะ เกือกไก่เนาะฮะเกือกไก่แห่บจิตชุมือชุ่มมือเกือกห่ชุมมือนี่จื่อชื่อว่าจักโตบ่จื่อครับบูชื่อบมได้นับเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นก็ได้อ่าอันนี้ก็คือจะเป็นแบบว่าพี่น้องกันในในพี่น้องให้เฮือนของน้องอยู่จังไดยอ่านี่เน้องพ่อพี่น้องเป็นนาเฮือนอ่าปูนี่แหละอ่าเฮือนปูอันนี้ได้ไก่นาะพ่อพี่น้องไก่ของบูจิตเนาะอ่ามีไก่แจ้ไก่เตี้ยนําพี่น้องอันนี้ก็ไก่โอกเนาะตัวนี้แก ไก่อยู่หน้าน่ะบอจิตอิ่มบาได้อนาเอาไปอ่ามีแต่ปลาไปเฮือนนี่แหละนพพ่ร้องเลยกัคือเอาในใแหละเบิ่งนรุ่งถามเบิ่ร์นนพ่อพี่ร้องซื่อเสียงนิ่งน้ำมาจังใดอ๋อที่ได้อ่าซื่อมาจังได้บวกกระดาป้ารุ่งรุ่งสื่อส้มอ่าสื้อส่งนพ่อพี่ร้องกัอ่าเป็นอ่าลานลานของทางอนาถาปูของบอจิตเองนี่แหละนพ่อพี่ร้องอ่าคือเตะละเมอคือทางอนาน้องเพิ่นอ่ามา ่าเกือเป็ดเกือไก่ตอนเช้าเพิ่อนเกลือน้ำพ่อพี่องตอนแรงเพิ่อนเกลืออ่าปัดกวดเฮือนซานอ่าให้ทำบว้จิตเองนี่แหละเออเต้เ <c ười> คบยบ่บ่เคยได้หนิน้ำพ่อพี่องเพราะว่าอยากแนะน,น้ำเนาะว่าได้ก็อยากถามไทยให้กับผมไอ้พี่องเบิ่งอยู่แต่ว่าอ่าน้องชมนี่เป็นจังไดไปโรงเรียนยังบ่แต่น้นมือนะน้ำเจื่องกัแบบม,มือให้ออกแล้วเออคือว่าให้ออก ผ่มีเงินส่งเอ้าเป็นจริงได้คือว่าผมมีเงินส่งแบบคือคือทั้งน้องเองนี่ทอดใส่แล้วเฮียนนะเฮียนมาสองปีนี้มาสองปีนี้บ่ปีนี้ปีนี้ได้ใช่เป็นบอกว่าอย่างแหอกแต่ว่าน้องอยากออกอย่างบ่อยากไปเฮียนอยู่เออแต่ว่าเป็นยังได้ใชสุดเพิ่นหายได้เพิ่นมีมีเงินซื้อสุดแล้วบ yeah. ่บ่ม like ีบ uh ่ม mm. ีอืมหากบ่บ่อย่างออกติ เออนั่นแหละนะพ่อพี่น้องก็เพราะว่าผู้เม่นเม่นุกอ่อนบ่ะเม่นี่ได้น้องหน่อยเม่นบ่โอ้เอ้าผู้ปะไปนั่งปุ่นบิ้งอ่าคุยกันก่อนเสนอพ่อพี่น้องเพราะว่าคืออ่าแต่ละมือเบิ้งเนาะหาเม่นผู้ใดนาบิ้งเพื่อนเบิ้งสั้นห้พี่น้องไแต่ละมือน่ะอ่าก็มีแต่น้องเพื่อนนี่แหละอ่าน้องอ่าซืสอุ่มเนาะอ่าเพื่อนอ่ามาอ่าตอน อ่าโบจิตเองบบอยู่เพื่อนนี่กับเพื่อนกับปัดกวดเพื่อนให้ตัวหน่าเพื่อนนี่แหละเนาะหากนอนเพื่อนน้ำเมฆชัมืโมงป้องนอนเพื่อนน้ำเมฆชัมืโมเพื่อนว่ะนอนปีน้องอืมอ่าอ่าปีนี้คือจะเป็นมอมอสองป้มอสองเนาะหากอยากเรียนอยู่อยากเรียนอยากเรียนเรียนจบจะเป็นยังไงล่ะจะเป็นมออยากเป็นหมอป้ เออนั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องจังปีเด้อก่อนเนาะจังปีเด้อ13 13ปีบ่โหย13ปีเป็นเพิ่นแต่ยังน้อยยังน้อยเนาะพ่อพี่น้องบัดปีคือใหญ่ไวเลยพี่น้องเด้อหาเด็กน้อยผู้หญิงก็ได้เนาะอ่านี่แหละคือแต่ละมือแต่ละมือนี่ก็มาอ่าเผาเฮือนอ่านี่แหละแต่เก่าน่ะเป็นแบบอนปู่กับาเนาะอ่าปู่กับาเพิ่นเบิ่งให้พี่น้อง เิ่นเบิ่อให้า่บจิตได้อแต่ละมือแต่พอเพิ่มบ่อยู่แล้วกะให้ทังน้องสมเพิ่นนี่หล้เบิ่งให่ในเด้อว่าซั่น้องเพิ่นกาเบิ้อให่อัี้พี่น้องเลยเพราะว่าบบจิตเองมากคาเลยแต่ละมือามื้อนี้ก็มามาไว้ใน่มื่อนี้จะได้มื่อี้นึงเขาแล้วแไรเมื่อานึงแ้หรือเล่าเออเนาะจุกเพื่อนทุกคนก็บอก่อแม่ปลาลุงดู อ่าที่บ่ายอยู่เพื่อนเดี๋ยนี่อยู่เพื่อนกับสี่คนหาคนสี่คนหาคนคือคือน้องนี่เป็นเป็นลูกเ,เ,เป็นลูกที่เท่าไหร่ก็เป็นเป็นลูกที่สามลูกที่สามบ่โดยมีมีอ้ายคนหนึ่งเนาะไอ้ายนี่ไปเอาเมียเนาะโไปเอาเมียไป้องอีกคนหนึ่งไปไทยอีกคนหนึ่งไปไทยอ่าคนที่สามคนที่สี่เป็นอ่าในน้อยยังมอดปี่สาม่น้องเลยอ่า กับพี่ยงกับผูเป็นพอ่อนีเพิ่นเป็น,ปนยังไงจะเิ่นกับไปหน้าเพื่นหน้าเพิ่นบ่จากเนะาะเพราะว่าหน้าปีนี่ก็ดดำห้องโปรเตชั่มนะเบิ่งนี้เพราะว่ามาบุญพี่น้องมาบุญน,นานาอยู่วังงานของปูกปับยา,าปีที่แล้วนี่แหละเพราะว่า,าวังแล้วนี่แหละเนะ<ล>าะน้องชมเพราะว่าต่างคนกับต่าง ามาเห็ดอยู่นิเนาะนพ่อพี่น้องก็เลยหน้หน้ากับโบเตกช้ำโอ้เราหามาอยู่ในช่วงตอนค่ำๆเนาะนพ่อพี่น้องอก็เลยแบบว่า,าเอออยากมืดแน,น่เนาะไก่อกกๆๆของพเพื่อนกับไก่ของโบจิตเนาะจะขึ้นไปนอนเลยพี่น้องอตอนเช้าก็เกลือเนาะตอนแดงก็เกลือ,อาบางที่กับ่บจิตเองเป็นเจ้าของไก่กับโบฮูนะ้าไก่ตะตูต่ขนาดนาต้องสมเองก่าไม่ได้นบับเป็นบ่ได้ไม่ได้นับไม่ได้เออเนาะ นั่นแหละคือเมนะ่ไหะยากลูกน้อยย,อยากลูกน้อยก็ได้แบบบระชาความมันอ่ะสิไปหาเนาะเงินก็ได้หเปนว่าจะให้ออกไหนบ่อ้ยากให้ออกเรี้ยงเนาะากให้ออกเรี่ยงนอ้องเสยเม่คือเม่หนี่ว่าอยากเอ่อบม่ได้กะอยากไปหน้าพ่อแม่หนี่เนาะหอนยำเวียงมานี่ไปเกี่ยวเขาเลยพีย่น้องคือผู้ที่ว่าเฮ็ดเวียกได้นี่มีแต่น้งนองนเนาะ น้องสมเลยพี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนนี่เลยอ่าตะกีแต่ก่อนก็มีแต่ปูกะมีาเพิ่นเผาเฮือนเผาซานอ่าน้องสมกับพ่อกับเมกก็คือชีออกไปนอนหน้าเนาะโอหอยนางเกีียวขาวมันนั้นหอยนางเกีียวขาเม็นบ่โอยหอยนางเกีียวขาวก็คือทางนาน้องเพินอ่าคือชีแบบอ่าออกไปยังชีออกไปอยู่บ้งยังเกีียวขาวนี่กันยังชีออกไปยังชีออกไปอยู่เป็นปะโอยเอาเกลียวขากันเลยเสร็จเสร็จแล้วพอพี่น้องบรจิตมืดบปรเลาแถวดิแม่ก็ชีออกอยู่บ่ ออกกันแนเนอ่ะปู่บอมีคนเกี่ยวขอขอซวยพอโพลเนาะแมนอืมกะอยู่เขตนี่มีแต่อ่าบอจิตพี่ดองไอ้ที่แบบอ่าชุดแน่ยยืนมืดบ่ได้นี่น้องชมบ่ได้มีอันน่ะไพแบบว่าแบบฮอตก็เอิ้นว่าจังไหนก็ฮอตหกโมงมันเปิดเองน่ะบ่ได้มีแม่นบ่บ่มีพอแห้งน้องพอพี่ดองบอจิตมืดเป็นมืดเนาะนั่นแหละเนาะโอ้ยจังไหนก็อดเอาเนาะอดเอาอดเอา บบกเมย์นำเด้อบบกเมย์น้ำว ok ่าเอ้ย pues um, ่เเพ้ส uh, ิดอกเ้าก er ็ยังอยากเฮียนอยู่สิดอกคือว่าอะไรจคำว่าจำเป็นมันบ้างคำจำเป็นก็คือตั้งแต่เฮ uhm, ียนมาหนีน้องบ่ได้เคยแบบว่าออกจะเถื่อนได้เนาะแมันบ้ม่เคยออกเคยออกจะเถื่อนเม่นบสองม .2 ม .2 ปีนี้เนาะปีการนี้ปีการนี้อยู่ของมปีการนี้ของมอขอบใจเด้อมันนีเด้อ อ่าที่ว่าเกิดเป็ดเกิดไก่ให้น้องพ่อพี่น้องก็คือว่าเนี่ยเด้ออ่ากันบอได้น้องพคนพนี้ไก่ก็หิวพื่กันน้องพ่อพี่น้องแต่ละเมื่อนี่ก็ได้ไก่ <laughs> ป้าไปเพื่อนพี่น้องเลยแต่ละปีนะมีแต่เอาไปน้าแหละแต่ว่าบิจิตอิงก็นอนเพื่อนอยู่อ่าได้ไก,อก,ก,กนะ่อีกอย่งายกยงกแบบับพอก็เม่ออแล้วก็ถั่วแล้วนะยังไม่ย่างน้าเป็ดน้าไก่อีกย่างแบบอ่าเ่อยแล้วอ่าก็เลยป้าไปเพื่อนเอาไปเอามาบัดน้องชมกับปนาปูกับห่าเนาะอ่าเป็น เกือให้อ่าเฝนเบืองให้กน้องพ่อพี่น้องอืมแต่สุดเก่าปีกายนี่ได้สารเป็นจังไดมันเปื่อนมันแล้วมันเปื่อนบ่ใช่อืมแต่พึ่มเขานี่ต้องได้ซื้อใหม่ได้หน้องไหม่ให่โอ้เป็นประเภทพวกทงพวกภระสังนี่คือมันใกล้เแต่ได้หน้องอนณาสมเดือนมื่อนี่กับวันที่อย่างก็เมื่อนี่วันที่เสหกบ่เห็นบ่เสหก ແມ່ນເດເນາ26ເນາະມື້ນີ້ກໍວັນທີອັນນາ26ກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງມັນກະຫາງຍັງບໍ່ທັນໄດ້ອີ່ຫຍັງເລີຍແມ່ນບໍ່ນ like, ີ້ໂດຍຍັງບທດນາະນນັນແມືດມືດນພີອງພດີວ່າມານນຊວງຄໍຄໍກຍັງດີດກີມືດກນງ8:00ບກິນຮອດເຫືນດສານຕວ່າຄືອມນີຢາກມາວກນຈະດຶກຈະน้อย เออบังเบิ่งมาพอปีน้องกับสีหดจังได้แสโนมีแต่แบบว่าเออขายเข่าเนี่ยเข่ากะจะได้มียังยังลายย่บโเข่อในเรานะยังบารลายเหนือสีหาโอ่เหนือสีหาโอ่ด้วยอืมหับมาสีขายเข่าไปอะณามาสีขายเข่าไปอะณาชื่อซุนทั้งเฮียนนี่เกิดเออเฉพาะคนใจยากให้อรกอย่างนี้เนาะด้ยคือเฮียนนี่บ้านเฮานี่มันต้องจบมาเจ็ดเนาะ ม่จบหม7แต่ว่าบ่อนคืออันน่ะน้องสมเฮียนนี่อ่าฮอดหม7เลยนะเนาะโรงเรียนน่ะเนาะตั้งแต่ม1จนฮอดหม7พี่น้องก็ถือว่าอ่าปีนี้ม2ม3ม4ม5ม6ม7ยังอีก5ปีเนาะปีมันจบเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยโอ้ยเอาๆจังได๋กะหาวิธีเอาได้ๆพี่น้องเอ้ยอ่า คือทางพอนี่กะนอนเผาหน้าเนาะปีนี้เตกบ่ได้ลำลายสำเนาปีนี้ปีนี้นอันปีนี้กะบ่บได้ลา,าไดลายบ่ได้ลายบ่แต่เก่าบอกอันนาปลาลุงดูอ่าปีหนึ่งได้จากชอปเขาในแนนแต่เก่านะ,นะอไล่ประมาณร้อยร้อยบ่<ด>ยอันนั้นคือเตกเป็นบดบ่ดำเตกบด,ดกบ่บ้ดำเตกบดเลยพี่น้องแต่ปีนี้เลยกะกะประมาณสี่สิบสี่สิบบ่ ลยเพราะว่าเฮาดํบ่มันบ่ได้ทั่วเบิดเนาะเลยอือันนี้ก็ยังแบบว่าไทๆเด้พี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่าอ่าเวียกอ่าของสปูช่วงนั้นบัดเฮ็ดอยู่ในช่วงแบบอ่ายามเวียกเนาะคือปู่กับย่าเราเป็นบัดช่วงยามเวียกยามงานนพี่น้องคือทงน้องๆเพิ่นนี่ก็อ่าบ่ออกไปอ่าดํไหดํานาอ่าเบิ่งปู่กับานี่แหละ เบื้องๆสนองพี่น้องบรจิตเองกับมือนี่กัเดียวสิเอารางวัลอ่าคนขยันให้เนาะเพราะว่าอ่าเกือเป็ดให้เกือไก่ให้เนาะบุมีเป็ดน้อพี่น้องมีแต่ไก่อาอยูุนิถาเนาะอ่าเดียวสิเอารางวัลมาให้เออน้อพี่น้องรางวัลคนขยันซะเนาะอ่าแป๊บหนึ่งนั่นแหละเจ๋งอยู่น้อบัลนี้ก็ได้ใต้ไ่ได้พี่น้องขึ้นไปใต้ไ่พึ่งกินี่ก็ได้มันอยากคำเลยเนาะน้องชมเนาะอ่านี่แหละพี่น้องคือ อ่าเฮือนเนาะเฮือนของบอจิตนะคืออันน่ะคือเฮือนน้องชมนี่บุ้มีทางออกเนาะบุ้มมีทางออกคกว่าไปทางนั้นนะมันเป็นแบบว่าห้องพี่น้องห้องอยู่นี้ห้องอยู่นี้ก็เลยแบบว่าเออเอาเป็นอ่าประตูเดียวกันยามเย็งยามงานก็คือแบบว่าอ่าใส่ผลทางเดียวกันพูดหละอ่าเฮือนบอจิตเองก็เดียวสีอันน่ะมีงบพี่น้องเลยอ่าเดี๋ยวสีเฮ็ดกัมเพงอ่าเฮ็ดให้ทั้งน้องชมอนา ่าเป็นคนปิดเปิดเนาะ <c oughs> เป็นคนปิดเปิดเนาะพ่อพี่น้องเออนั่นแหละแต่ว่าเมื่อน,นี้หนึ่งข่าหนึ่งน้ำมเดียบอหนึ่งแล้วแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งเป็นยูบอหนึ่งข่าวนะหนึ่งเป็นอ่าใครยูบเสนพอพ่อพี่น้องเอ้าสักมือเด้อยเสด้เด้ออ่าอย่าลืมอ่าพาพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศตอนหนึ่งเข, <c oughs> <c oughs> ข่าเห็ดกินได้สะาได้ยูบ่เห็ดกินกับบรรยากาศเป็นอะไรอ่ามีเป็นบางอย่างเหม็นบ่เลย ต้มไข่ได้เป็นอยู่บ่เป็นอ่าต้มไข่คือเป็นใช่มัต้มไข่แบบเป็นเนาะอ่าทอดไข่ได้เป็นอยู่บ่เป็นตำเจีวยมกพริกบัวหิ้เพชรนี่เป็นอยู่บ่เป็นบัวหิ้มันเพชรได้ยบัวหิ้มันเพชรนี่เพชรได้บัวหิ้มันเพชรกันใส่เป็นเกลือเป็นนวลอ้าเอาน้องพ่อพี่น้องก็บอยกน้องเพิ่นน้ำแน่ฮะเน่อ่าก็คุยกันมาบูรุนเด้อน้องพ่อพี่น้องเนาจังใดก็มีแต่ว่าอ่าพูดแหละน้องพ่อพี่น้องเลยอ่าจังใดก็ อ่าพังไปเนาะอ่าพ no ังเบิ đây, ่งตามสถานการณ์พี <Đ ược. S 1> uhm, đây, ơ, ่น้องเอ้ยว่าสิเป็นยังไรแต่ว่าน้องนี่ได้จักเดือนแล้วน้องน้อยนะได้สามเดือนได้สามเดือนบ่าได้สามเดือนอ่าเนาะอ่าบางทีกะผู้เป็นไอ้ปัญหาเงินอยู่ไทยได้แค่ประมาณจ็ดปีนะประมาณสิบเจ็ดปีสิบเจ็ดบ้ายังน้อยอยู่เลยพี่น้องหอดบ่กสิบเจ็ดหอดบ่าหอดบ่กสิบเจ็ดหอดบ่เพราะว่า น,นี่กัเพิ่นกับไปไทยนะ้พองพี่นอ้องแต่ว่าเพิ่นผ่ามาอยู่บ่้ยนะมาได้ผ่าวัเงเทือกระผ่านำสองพันเดืนอนหนึ่งเหรอไงเลยบ่ได้กับเด็กน้อยได้พี่น้องพอได้กุ้มอ่ากลุ้มทองตัวเองกอ่าถือว่าดีเนาะอืแต่เราก็อของเงินนำพ่อนน้ำเงนเนี่ยแต่ว่าคือทั้งน้องนี่อ่าน้องสมนะ้องพี่น้องคือยังไม่เคยหาเงินนี่ไหมแม่บอกหาเงินนี่ก็ยังไม่เคยเนาะอ่าดําป็นได้ดํานะ นำหน้าเจ้าของอ่าแล้วก็เห็นเวียงนำเพื่อนนำซานน้องพ่อพี่น้องเนอาจาังไรกะอ่าฝากพ่อแม่พี่น้องอ่าเป็นกระด้งใจให้อนา,าน้องสาวหลาในเด้อน้องพ่อพี่น้อง <laughs> น้องสาวหลาเขาว่าน้องสาวหลาก็เป็นแบบว่าอ่าหลานกับหลานเนาะอ่าบางทีกับน้องชมนี่เป็นหลานกับหลานพี่น้องเลยแต่ว่า บวชจิตเกิดก่อนบวจิตเอ่อเมื่อเกินแบบว่าอายกับน้องหะนะเออพอดีเอินบวจิตอายบวจิตเองเอิดน้องนี่แหละมันสบายดีการนี้มันอยู่แล้วน้อพ่อพี่น้องเลยการวุ่นเนี่ยอ่อมีเนื้ออยู่ในกิ่นการแบ่งปันกันอยู่น้อพ่อพี่น้องแต่กะบ่ได้คอยอ่าทันเพิ่นเพิ่นเกือเป็ดเกือไก่แต่กระเอากับน้อพ่อพี่น้องเพราะว่าเป็ดก็มุ่งบจิตเองมาเอ่อเกินกรได้เนาะ คือถ้าหาว่ามีเงินนี่สิไปซื้อเลยรบอเพราะว่ามันอนณาหอดได้เนาะมันไกลเชิหอดได้นน่เนาะวันที่ไดนก็น้องพ่นเฮียนเจ้าเ่าเดินเดินชิมานี่เนาะเดินชิมานี่กัมันจันเนาะเออพี่น้องใกล้เดี๋ยวนี้นาะนโมเจ้าจันเข้ามาแล้วนี่เนาะสุดเพิ่นก็ันยังไม่ได้เทียนทั้งน้องชิมเพิ่นได้เลยเมืนบ่ได้แล้วเออหมอชิมเพิ่นได้ได้พี่น้องน้องน้องชายของอาณาสาวคอนเพิ่น เอี๋ยวนี้คือยังบ่ได้เลยเอ้าวนอนพกพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ได้สิพาไปซื้อบัดนี้สมมุติว่ามีเงินไปซื้อได้บัดนี้ยังบ่ฮู้เลยยังบ่ฮู้เลยเพราะว่าตะเกาได้เสีซื้อใส้นตะเกานะตะเกาซื้อซส้นนู้โอ้ซื้อซส้นนูผู้ได้พาไปไอ่ไอ่บ่เพราะว่าอ้ายหากไปไทยนี่ได้บ่อ้ายอยู่ตโดนไล่ อาอยู่ตงน้อยบ่เออโดยโดยเออเมนยูพี่น้องเ <c oughs> มนยู่เมนยนูเนาะฮาผู้นั้นกับเพื่อนไปมีครอบครัว,วแล้วเนาะอ,อ่าปีนี้กับพังเบิงบ้งเนาะอ่าคันว่าอ่ามีเงินมีคำกับใช้ให้เพื่นอนนั่นแหละอ่าพาไปเนะ<อ>าะเนาคือรอบนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่าบัจจิตอ่ามาทันแล้วก็ตั้งใจอยู่พี่น้องตั้งใจว่าอยากเอางานรางวัลให้เพื่นอนอยู่เนาะหาเพื่นอนกับ เฮ็ดซุมื้ออ่ามื้อนี้ก็เอาถือโอกาสนี้ได้ว่าอือเอาให้เพิ่นก่อนเนาะนี่ก็ได้เบิ่งๆอ่าพอไดซื้อซื้อหยังอยู่บ้านเฮานี่พอไดอันน่ะซื้อขนมหรือว่าเก็บเหตัวไว้ได้ซะเด้ออ่านี่แหละพี่น้อง30,000บ่จิตก็ได้เนาะี่เอาอ่โดยเอาอ่าก็ยังแบบ่น่เินอยู่พี่น้อง อ่าเพราะว่าหนึ่งมากอ่ะน้องเพิ่นกับโบเคยได้แบบว่าเอออ่าผู้ยุ่บาปจิตเป็นคนแบบว่าเออหาถ่ายคลิปแต่ว่าอ่าบเคยได้ถ่ายเพิ่นอ่าเดี๋ยวต่อไปก็คือสิ้นด้อเดี๋ยวคือสิ้นั่นแหละเ้าต่อไปก็จะเฮหตยู่เฮ็ดกินให้กับานาป้าลุงเพิ่นเบิ่งเนาะพ่อพี่น้องได้ก็คือเบาแน่แหละอ่าตอนนี้กัมันกับคำแล้วเนาะอ่ามีแต่ว่าอ่าแต่ละมือพี่น้องอ่า เพิ่มนี่เลยพี่ดองเลยอ่าเป็นนาฬิกาปุ๊บบางทีก็ได้ตื่นชวยก็ไอจิตเอ้ยตื่นเด้อเห็นดอกไผ่ไว้นี่เลยพี่ดองดอกไผ่นี่คืออนะันน่ะอ่ามันยังก็อ่าบัจิตเปิดไว้บัดคืนอ่าดอกไผ่อยู่อนะันนาตัวนาเฮือนนะ ตื่นแต่ละเช้ามากอะมีแต่น้องเพิูดอะไรไอจิตเอ้ยลุกเด้อลุกเด้อเป็นนาฬิกาปุ๊กพี่โด้กเอ้าจังไดก็เอาสู้สู้สเนาะหามีแต่ว่าอย่าเผาเนาะบวกเมยน้ำว่าเอ้ยห้อยังบวกอกุ้งค่ำกุงเฮียนอ่าจังไดก็ผัดฉี่ผัดยามจ้ะหาคุณจิโร่ขายน้ำอ๋อโอเคโอเคเอาคำแล้วน้องเลยพูดแต่เมื่อเบิึงเบิึงว่าเมยเพิ่น อยากน้องซำใดเดี๋ยวว่าเพิ่นอยากให้อนาเฮ็ดอีหยังแน่จังได๋กับอ่าไปเบิ่งเด้ออ่าตอนนี้ก็อยู่เฮือนนีิมีแต่น้องเด้อเนาะอ่าพ่อนี่นอนนะนอนนน่ะาพ่อพี่น้องอยู่กัน3คนแม่นบ่นี่ยอ่า3คนก็3ผู้ที่3นี่น้อยาพี่น้องบ่จักเอียงเลยนะอ่า2คนอ่าที่ว่าพ่อแบบว่าอ่าได้ไรเนี่เนาะอ๋ออยู่ดีไม่แห้งเอาสบายดีป่ะลุงดูสบายดี น้อพ่อพี่น้องไงไปอ่าเมื่อเฮือนเมื่อซานพู่แหละน้อพ่อพี่นองไงก็คือสีประมาณนี้หลยพี่นองไงฮะคุยกันไปคุยกันมาบัดจนคำน้องพ่อพี่น้องอ่านี่แหละคือสี่ประมาณนี้เด้อน้องพ่อพี่นองกับสำนักลิมนี้พิดฟ้าประกันไทบริิตเงกกะกวาดโทคขอให้ไดอ่าให้รางวัลคนขยันพี่น้องสาวประจานคนเกือกายให้บ่ตีเอาพี่นองไงจังใดก็อาด่าเอาให้น้องเพิ่นพี่น้องพ่อให้เพิ่นมีกำลังใจบางที่บางที่ก็อ่าอย่างให้น้องเพิ่นออกอย่างเงียน อันปั่นได้เนาะพอพี่น้องยังน้อยอยู่ออกไปก็เฮ็ดหยังบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยจักที่บ่คิดเบิ่งนี่ก็ได้หันะอ่าก็เลแบบว่าเอ้าอ่าอยู่เฮือนอยู่ซนอ่าเอาน้องเอานมยมแต่ว่ายาันแหละบ่อยากให้อันน่ะน้องเพิ่นออกดเนาะอ่าเดี๋ยวสิค่อยเว้านําน่ะแม่เพิ่นนําเนาะพอพี่น้องยังน้อยอยู่เด้ซั่นเนาะยังแบบอ่าบ่ปานดพี่น้องออกมาก็บ่เฮ็ดหยังดอกเบิ่งกแล้ว ได้แต่เอาน้องฮะแหละเอ้าพี่น้องเอ้คือสีประมาณนี้เด้อเนาะสำหรับคลิปนี้นาะพ่อพี่น้องทางบุญจิตเองก็คือแได้ขอ้อตัวจบคลิปเนาะ,ะขอให้ทางเอฟซีบัจจุกุทุกคนอยู่ดีมีแฮงบุญจิตเองขอก่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อนาะพอพี่น้อง